สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้อยู่เกม Oxygen Not Included นะครับ เป็น อี พี ที่สองกันแล้วนะครับวู้ฮู้จาก อี พี ที่แล้วที่ปล่อยไปนะครับ กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ โอเค อัปเดตกันหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับอาณานิคมของเรานะครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับ มีศูนย์วิจัยแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ยังไม่ได้กดเริ่มนะครับ ก็มีที่นอนนะครับ ขาดที่นอนของคุณแฟรงกี้นะครับ เรายังไม่ได้ทำเอ่อ เรากำลังทำใช่ครับ แล้วก็ของที่เราตอนนี้เราวิจัยมาได้ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีพวกแบตเตอรี่จัมโบ้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นจัมโบ้แทนนะครับ จะได้เก็บแบตได้นานขึ้น ไม่ใช่นานขึ้นสิ เยอะขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ขอพูดคุยกับคนดูนิดนึงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ช่องอ่าเล็กๆ ช่องนี้นะครับ ก็ผมจะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละอย่างนะครับ เรื่องบางทีผมอาจตัดต่อแบบอาจจะน่าเบื่อนะครับ ผมไม่รู้ว่าน่าเบื่อไหมแต่แบบบางทีผมดูก็น่าเบื่อ แล้วก็ส่วนเรื่องของคำหยาบหรืออะไรเนี่ยผมพยายามจะลดให้นะครับ ในส่วนของเกมเนี้ยนะครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆไม่ค่อยใช่แนวผมเลย แต่ว่าผมลองเล่นดูนะครับ ถ้าหากว่าผมแบบเล่นอ่องๆมึนๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ จริงๆสามารถบอกกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับเอ่อแล้วก็ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไร หรือว่ามีเกมไหนอยากอยากให้ผมลองเล่นดูนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ อย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะครับเขาแนะนำผมมานะครับว่าอ่าให้ผมเนี่ยจัดตารางเวลาของการทำงานของพวกอ่าดูปนะครับ จะได้แบบว่าเอ่อจะได้ไม่แยกห้องน้ำกัน แล้วก็แบบว่าไม่รู้นะครับ ผมก็เข้าไปบอกประมาณนี้นะครับ จะได้ไม่แยกห้องน้ำกันด้วยนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ ก็ตารางเวลาโอเคโอเค ผมคิดว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีปัญหาค่อยแก้แล้วกัน ไป คุณแฟรงกี้มานะครับ เราจะจัดเป็นคู่วิจัย คนไหนวิจัยนะเนี่ย คนนี้หรือเปล่า คนนี้เออเดี๋ยวผมขอดูหน้าที่ก่อนนะครับ คนนี้นะครับ เป็นคนวิจัยนะครับ คนเราจะเอาวิจัยอยู่กับ เราต้องจัดคู่ให้ถูกเพื่อการทำงานก่อสร้าง อันนี้ก่อสร้าง อันนี้วิจัย อันนี้ เอ่อขุดเจาะ อันนี้ควรจะอยู่ด้วยกันนะครับ งั้นคุณแฟรงกี้ก็ไปอยู่กับคุณ อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้อะเฟยเหรอ ความจริงมันตั้งชื่อได้นี่นะแต่ผมไม่ตั้งแล้วกันอ่านะครับ ตอนนี้มีอะไรแจ้งมาเลยไม่ได้เลือกเทคโนโลยีเทคโนโลยีที่จะวิจัย โอเค เดี๋ยวเลือกแป๊บนึงดิ เราเลือกอาหารไปใช่ไหมครับ ไฟฟ้า เราน่าจะเลือกเรื่องของแก๊สต่อนะครับ เพราะว่าเหมือนจะออกซิเจนน่าจะมีปัญหานะครับ เราต้องการตัวกระจายแก๊ส นี่ไงห้องนอนเนี่ย จะฆ่ากันตายเขาไม่มันเป็นอย่างนั้นล่ะ หรือว่ามันนอนกันติดกันเกิน เกี่ยวไหม อากาศไม่ถ่ายเทเลย เครื่องนี้ยังไม่ทำให้เสร็จ ตายแล้ว โอ้ เหล่าดูจะตายเหรอ ไม่ได้นะ ไม่ต้องรอด ทำอะไรน่ะ อ๋อ วิจัย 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 อย่าทำอย่างอื่นนะ อันนี้เหนื่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้จัดเวรให้คนนี้ทำงานนี่ ทำไมคนนี้มาทำงานนะ วาย อ๋อ ผมเหมือนผมจะจัดผิดนะ คนนี้มันคนขุดจอนี่ ผมว่า นี่ไงอันนี้มันอยู่โบนคืนมีโบนัสผมว่าเขาควรจะตื่นกลางคืน ใช่ครับเขาไม่ควรนอนเฉยๆเวลานี้นะครับเราดูตารางได้ใช่ไหมตอนนี้เวลาอยู่ตรงนี้อ๋อดูคนทำงานหมดนะครับแล้วก็ ช่วงนี้นะครับไอ้นี่จะพักนะครับแล้วก็อ่าก็จะไปนอนนะครับส่วนนี้ก็จะยังไม่พักนะครับแล้วก็ ทำงานอ่าเข้าน้ำพักแล้วก็นอนนะครับคือพักก่อนนอนนะครับก็ทำงานต่อคิดว่าน่าจะโอเคนะไม่น่าจะแย่งเข้าห้องน้ำกันอันนี้เข้าตอนนี้อันนี้เข้าตอนนี้โอเคคิดว่านะคิดว่าผมคิดว่าเฉยเรื่องของการอัพคลิปนะครับช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้แบบขยันอัพคลิปอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยยังช่วงนี้มันยุ่งๆกับแบบพวกงานโรงเรียนนะครับพอดีผม ต้องทำนู่นทำนี่ตามที่ผมโพสต์ในช่องของ YouTube เลยครับที่เป็นหน้าชุมชนนะครับไม่รู้คนเห็นไหมนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับถ้าใครเห็นแต่ถ้าใครไม่เห็นก็ประมาณว่าผมแบบยุ่งๆนะครับมันต้องทำหลายอย่างครับตอนนี้ผมอยู่ม หก ใช่ไหมครับแล้วก็มันต้องเตรียมสอบเข้ามหาลัยนะครับอ่านหนังสือเข้า A level อะไรเงี้ยครับผมเลยไม่ค่อยว่างเอาอะไรดีเราพื้นระบายอากาศนะครับอันนี้จะได้มาระบายออกซิเจนนะครับก็นั่นแหละครับผมไม่ค่อยว่างผมแล้วก็กิจกรรมที่โรงเรียนอีกครับแล้วก็ต้องเรียนเรียนส่งงานอะไรเงี้ยครับผมกลัวจะไม่จบเอานะครับก็เลยต้องจัดการปัญหาของตัวเองก่อนนะครับเดี๋ยวพอผมจัดเวลาอะไรต่างๆให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมก็จะกลับมาทำในส่วนนี้ของตรงนี้ครับให้แบบว่าโอเคขึ้นนะครับ ช่วงนี้ผมไม่กล้าจะมาอัดคลิปแบบตอนไม่มีอารมณ์หรือตอนเหนื่อยครับผมกลัวมันจะไม่ไม่ enjoy ไม่สนุกแล้วก็ผมก็จะเหนื่อยเองด้วยนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ไม่ได้ทวงคลิปอะไรกันนะครับก็ขอบคุณครับโอเคเรามาต่อกันดีกว่านะครับตอนนี้นะครับเออเราลืมอัพแบตใช่เดี๋ยวเราอัพแบตเลยไหมอัพอัพเลยไหม อ่าเอาเอามาใส่ไว้ก่อนตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะรื้อตรงนี้ทิ้งนะครับแล้วก็ใส่อีกสักสองก้อนตรงนี้ติดๆดีไหม ลองดูมันจะร้อนไหมอ่ะความร้อนไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็อุ่นอะตรงนี้อุ่น ผมว่าอาจจะไว้เว้นสองก้อนแล้วกันครับ ไว้เว้นเว้นกันเดี๋ยวนะผมขอคำนวณกันปึ๊บปึ๊บเว้น ปึ๊บ โอเค ดูออกซิเจนหน่อยสิ ฮะผมเห็น อือหือ สถานการณ์ไม่สู้ดีเลยเอาสักเก้าแล้วกันคือผมต้องรีงานทุกอย่างให้มันเป็นแบบ ห้าให้หมดไม่นะก็ดีแล้วมั้ง เอ้ยวิจัยเสร็จไปยัง พื้นระบายอากาศใช่ นั่นแหละที่ฉันต้องการ ทำซ้ำได้ใช่ไหมเอ่อ ทำทั้งแถวได้ไหมอ่ะมันจะได้ระบายโหดๆอ่ะระบายโหดๆไป เนี่ย แล้วก็สั่งขุดตรงนี้เพิ่ม เอาสาหร่ายมาเติม อาจจะขาดสาหร่ายใช่ไหมขาดสาหร่ายไหมโอเคมันขาดสาหร่ายนะครับมันเลยไม่ได้ผลิตนะครับเดี๋ยวต้องขุดสาหร่ายนะครับมันมีเครื่องสร้างออกซิเจนที่แบบดีกว่านี้ไหมประตูเดี๋ยวผมต้องขอดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำห้องนะครับผมจะทำเป็นห้องอ่ากระจายแก๊สออกซิเจนนะครับมันผมแบบว่าจะมันคือผมเพิ่งได้อันนี้มานะครับตัวปั๊มนะครับแล้วก็ตัว ส่งท่อนะครับแล้วก็ท่อนะครับผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นตัว อ่ารับ input นะครับ ตรงนี้แล้วก็ กระจายแล้วก็มา output ตรงท่ออ่ารูก๊าซนะครับ ก็เลยคิดว่าจะทำห้องนี้เป็นห้องผลิตออกซิเจนห้องเดียวเลยนะครับ อาจจะเป็นห้องอาจจะไม่ใช่ห้องเดียวหรอกแต่ว่าเป็นห้องแบบห้องห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็กระจายแก๊สไปห้องอื่นนะครับ จะได้ไม่ต้องติดเครื่องนี้ทุกห้องนะครับ ไม่รู้ work ไหมนะครับไปขอลองก่อน ทดลองกับความเป็นความตายของพวกนี้นะครับ ไม่รู้จะรอดไหมเบื้องต้นขอทำเป็นพื้นระบายก่อนนะครับเผื่อจะอากาศแบบว่าอากาศจะลงระบายมาตรงนี้บ้างนะครับ จะได้ถ่ายเทนะครับ อาจจะดีขึ้นคิดว่านะครับ คิดว่าต้องดีขึ้นแหละครับ เพราะว่าห้องนี้ก็เป็นห้องระบายออกซิเจนขุดนี่ไปด้วยก็ได้นะเดี๋ยวเรามาวิจัยต่อแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเอาอะไรต่อดี เราปลูกต้นไม้กันได้ยังอ่ะปลูกได้แล้วมั้งแต่ว่าผมเหมือนจำได้ว่ามันต้องใช้แสง เพราะงั้น วิจัยของตกแต่งนี้ต่อนะครับมันมีโคมไฟนะครับ มีหลอดไฟนะครับก็มีพวกเสริมค่ากำลังใจนะครับ เดี๋ยวมันลามไปคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมยังไม่ค่อยรู้ item ของพวกนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้จะทำได้ยังครับ ครับพี่พี่ที่พี่จะทำไอ้เคนี้ได้ยังครับ ไหนดูเช็คอากาศสิดีขึ้นไหมเนี่ย น่าเป็นห่วง อยู่ระดับสีแดงอะนอนนอนอยู่ตายได้กันเนี่ยไม่โหตายหาละจัดการยังไงกับอาณานิคมเนี่ยมันที่อื่นมันสีที่อื่นมันมีออกซิเจนระบาย ตรงนี้มันไม่มีมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจว่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจ หรือเราควรเปลี่ยนห้องนอนมาไว้ด้านบนดี หรือเราควรเปลี่ยนวะ ห้องน้ำก็มีนะดูดิเลือดลดแล้วเนี่ย เลือดหรือออกซิเจนก็ไม่รู้เนี่ยหายใจโอ้ยโอ้ไปขนาดนี้เนี่ยหายใจไม่ออกตายแล้ว โอ้ยทำไงดีเนี่ยเครียดนะเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอ่ะมันมีตัวอะไรปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เหรอ อืมไม่น่าใช่แล้วทำยังไงดีเนี่ยผม มัน อากาศมันหายใจไม่ได้อ่ะ ตายแล้วผมทุบเตียงแล้วมานอนด้านบนดีไหมเนี่ยแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไม่งั้นตายแน่เลยย้ายห้องนอนมานอนด้านบนไหมยายเป็นอย่างงี้ ตายละปัญหาปัญหารับชาติมีคนมาใหม่อ๋อไม่ใช่มีคนมาใหม่ skill อันนี้อันนี้ทำอะไรเนี่ยขุดเจาะใช่ไหมครับเจาะจะได้ขุดหินแข็งได้แล้วก็ก่อสร้างไป อันนี้คนนี้น่าจะเป็นวิจัยนะครับวิจัยขั้นสูงไปสู้ๆอาณานิคมเราต้องรอดรอดไหมเนี่ยออกซิเจนห้องนอนไม่มีโอ้ยตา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 ยโหงตายโหงทำไงเนี่ยหรือว่าผมต้องจัดการอันนี้วะสักหน่อยไหมผมว่าสักหน่อยไหมแต่ว่ามันจะปล่อยน้ำเสียโอเคค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมยังไม่ได้ทำระบบเก็บน้ำเสียเลยตายแล้วโอเคเอานี้ก่อนนะครับอาจจะช่วยได้ อาจจะช่วยได้นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายผมที่ผมไม่อยากใช้เลยจริงๆอันเนี้ยแบบจำได้ว่าแบบ มันแบบ อะไรอ่ะมันมีน้ำเสียด้วยอ่ะพยายามจะลดอยู่น้ำเสียแต่ว่ายังไงก็ หนีไม่พ้นหรอกมั้งปัญหาน้ำเสียโอเคเรามาสร้างชั่วคราวก่อนนะครับผมหวังว่าจะช่วยได้นะครับโอเครอของมาส่งอยู่นะครับเขากำลังไปเอานะครับใช่ไหมมีคนกำลังไปเอาใช่ไหมพูดถึงสัตว์ไอเนี้ยที่แบบผมสงสัยว่ามันปล่อยคาร์บอนหรือเปล่านะครับพวกสัตว์เนี้ยผมไม่รู้ว่ามันจับยังไงนะครับหรือยังไง แต่ไม่ใช่ตัวนี้หรอกครับที่คนที่เขาถามมานะครับในคอมเมนต์นี้เขาถามมาแต่ผมไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันเอาไว้ผมหาวิธีได้แล้วผมจะมาลองทำให้ดูแล้วนะครับโอเคแล้วกลับมาดูที่สาหร่ายของเราเนี่ยจะช่วยอะไรได้ไหมตอนนี้อาจจะช่วยเราได้อาจจะช่วยเราได้นะครับโอเคระหว่างนี้เรามาทำที่เก็บน้ำเสียดีกว่านะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วโอเคเราจะมาทำทำโซนนี้มันมันอาจจะโดนน้ำดีได้ป่าวะในอนาคตเนี่ยถ้าทำโซนนี้โดนไหมหรือว่าผมควรทำแถวนี้ทำแถวนี้ก็ไม่เลวมั้งงั้นทำผมทำนี่แล้วกันนะนี่จะเป็นผมไม่มีประตูตายหาตายโหงเอ้ยพระเจ้าการทรัพยากร วิจัยวิจัย ไหนๆเราก็จะจัดการเรื่องของเหลวนะครับเราจะมาต่ออ่าวิจัยเรื่องของของเหลวนะครับเพื่อจะเอาท่อหรืออะไรเงี้ยนะครับเพื่อจัดการได้ดีกว่าวิธีแบบง่ายๆที่ผมคิดนะครับก็คือจะมี มันจะมีไหนวะของเหลวแบบเนี้ยครับเจ้าพวกแบบเอาของเหลวมาปล่อยท่อน้ำครับผมไม่รู้ว่าโอเคไหมผมก็เลยแบบคิดอยู่นะครับอาจจะต้องใช้อยู่ดีนะครับแต่อาจจะเป็นการเคลื่อนย้ายของเหลวที่แบบง่ายขึ้นนะครับอาจจะแบบ อาจจะวันหนึ่งผมไว้บ่อเล็กๆนะครับเผื่อผมต้องเอาไปรวมในบ่อใหญ่หรือเอาไปบำบัดนะครับผมก็จะต้องต่อท่อไปโอเคเราได้อะไรมาใหม่อ๋อนี่ไงของตกแต่งโอ้ยเกลียดตายห่านะครับท่านผู้ชมตอนนี้สีแดงเต็มเลยนะครับก็ไม่แปลกนะครับไม่ค่อยมีอะไรตกแต่งโอเคเรากำลังบำบัดนายอยู่นะเพื่อนห้องนี้ผมไม่รู้จะช่วยช่วยยังไงแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะทำประตูง่ายๆแล้วกันไม่เอาประตูยากแล้วก็ผมจะไปทำที่แห่งนี้เป็นที่ห้องเก็บอันนี้มันจำได้ว่าของเหลวไม่ผ่านนะครับของเหลวไม่ผ่านแต่ว่าอากาศผ่านได้ก็ ผมว่าทำเป็นตรงนี้เป็นอะไรดีเป็นคอกเหรอถ้าว่าตามตรงอ่ะกลิ่นของเนี่ยมันน่าจะลงห้องนี้มันไม่น่าหรอกมันผมทำเลยโอเคแล้วก็ทำเล็กๆนะครับแล้วก็ ผมจะทำอย่างนี้แล้วก็ทำเป็นห้องอีกทีหนึ่งนะครับทำอะไรซับซ้อนอย่างผมเนี่ยโอเคเราจะว่าทำบ่อเก็บน้ำเสียมีอากาศให้ไหมเนี่ยผมไม่รู้นะอ๋อแล้วก็ นี่น่าจะลงไม่ได้แล้วก็ผมต้องทำ บันไดก่อนแล้วก็ขุดบ่อนี้ เดี๋ยวผมขุดทีเดียวให้มันใหญ่กว่านี้ไหมมันพอไหมอะคิดว่าพอไหมผมว่าน่าจะเก็บได้เยอะอยู่มีคนใหม่มาโอ้แค่จัดการแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะไหนไหนไหนว่ามา มีเอ่อของฝากต่างแดนนะครับเป็นอะไรไม่รู้นะครับเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับเอ่อ ดูแลฐานทำอะไรได้ดูแลฐานคืออะไร ทำอาหารนะครับการขุดการสร้างอืมผม ไม่รู้ว่านี้มันทำอะไรได้ของเอาเอาคนก็ได้มาคนมามาช่วยหน่อยมาโอเคเราจะจัดการกะเวลางานให้กายนะครับเอ่อนายนายนายอยู่กะเช้าแล้วกันวันแรกนายไม่มีเตียงให้นายหรอกนะ นายต้องนอนพื้นเหมือนคนอื่นเขาที่มาใหม่ยกเว้นสามคนแรกครับเฮ้ยสองคนแรกก็นอนพื้นโอเคท่อมาแล้วโอเคครับผมมาถึงก็ทำงานนะครับทำงานซะแต่ไม่นานบ่อน้ำนี้ผมก็คงจะหมดผมก็ต้องต้องใช้บ่อน้ำนี้แต่ผมคงจะไว้ที่เดิมนะครับแค่ให้น้ำนี้มาเติมนี่แทนดูก่อนอันไหนทำง่ายก็ทำนั้นแหละขี้เกียจมาดูออกซิเจนดูซิเป็นไงบ้างอาการ อืมไม่น่าสู้ดีเท่าไหร่ไอ้เฮ้ยเอ้ยหน้านี้มันยังมีเขามีฟ้าฟ้ามาบ้างแล้วอ่ะนี้มันไม่ดีขึ้นเลยอ่ะผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะอากาศมันไม่ถ่ายเทเหรอที่อื่นมันถ่ายเทหมดที่นี่มันไม่ถ่ายเทที่เดียวมันเป็นอะไรไม่เข้าใจมันเป็นเพราะอะไรผมทำห้องออกซิเจนเลยแล้วกันเจนห้องออกซิเจนผมวางเครื่องอันนี้ก่อนเครื่องปั๊มเครื่องปั๊มเครื่องปั๊มอากาศโอเคผมไม่รู้ว่ามันเป็นทางที่ถูกหรือเปล่านะครับลองดูเฉยๆโอเคเครื่องปั๊มสองเครื่องนะครับเฮ้ยผมไปตั้งด้านบนทำไมนะโอเคผมต่อเรื่องของไฟฟ้าก่อนไฟฟ้านะครับไฟฟ้า โอเค ต่ออย่างนี้เลยกันเดี๋ยวเขาเอาประตูมาปิดตรงนี้ โอเค ใส่ไฟ โอเคแล้วก็ท่อระบบท่ออากาศอากาศเราต้องต่อท่ออันนี้เป็นท่อออกภายนอกนะครับไว้ไว้ที่หลังแล้วกันครับนี่เป็นห้องไว้มาห้องนี้ก่อนนะครับโอเคผมจะปล่อยตรงกลางแล้วกันโอเค อันนี้วางตรงนี้ได้ไหมไม่ได้แปลว่าตรงนี้โอเคครับผมจะลองดูนะไม่รู้ได้ผลไหมวางสามที่ได้ปะเผื่อจะแบบดีขึ้นไม่รู้ดีขึ้นไหมลองดูก่อนโคตรลองอ่ะมั่วจัดผมไม่รู้ถูกไหมด้วยนะเนี่ยโอเคครับก็คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีข้อแนะนำใดๆนะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับโอเคครับไว้เจอกันบ๊ายบาย